รีวิวจอ Android เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นจอ Android แท้รองรับ Wi-Fi ได้จอกระจก สองจุดห้า กันรอยนะคะ นี่นะคะ รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง Wi-Fi บ้านและ Wi-Fi มือถือนะคะ เบาแสงลดแสงได้นะคะ ตัวเมนูนะคะ ทันสมัยมากๆ แล้วก็ทัชสกรีนลื่นๆนะคะ นี่นะคะ ไปดู YouTube นะคะ นะคะ ภาพชัดเสียงดีนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างเพิ่มเสียงลดเสียงทัชสกรีนได้เลย ฟังก์ชันการใช้งานต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะมีแผนที่ Google Map นะคะนำทางได้เลยนะคะ เป็น Google Map นะคะ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้นะคะมี Play Store นะคะ โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะคะ นี่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไปดาวน์โหลดได้เลย ตัวนี้นะคะยังสามารถเล่นสองแอปพลิเคชันได้ค่ะ เล่นสองหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนได้อิสระทั้งสองหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ สามารถเล่นสองหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะที่แนะนำนะคะ ตรงนี้มี Netflix ให้นะคะ นี่นะคะ ดูหนังได้เป็นร้อยเรื่องเลยนะคะ มีซีรีส์ให้เลือกเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ เป็นจอรุ่นนี้นะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ทางแอดมินได้เลยค่ะ
คนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัน